น้องจ๋านี่ ผักกูดญี่ปุ่น ผักบุ้งว่ามันสูงเป็นไปเบิดแล้วมั้งพี่น้อง บ่ได้ไปดูแล้วจ้ะ อุ้ยลมเย็นเย็น มาลมเย็นมากเลยพี่น้องเลย ก็เริ่มเขียวชอุ่มเลย นี่ก็คือ ป่าผักกูดญี่ปุ่นเต็มไปหมดเลยจ้ะ แต่สูงแล้วตรงนี้ รอบนี้ก็คงไม่ได้เก็บอีกแล้วจ้ะ หมดแล้วเนี่ย รอบสุดท้ายแล้วเนี่ย นี่ อวบมากเลย ดูสิ พี่น้อง ดูละ น้ำอวบ โซนนี้มีแต่อวบๆเลย นี่แหละ สูงแล้วก็อวบๆเลยนะ นี่ไม่เอาละ สูงละ สูงหมดแล้วเด้อ เลือกเอา เลือกเอา ว้าว อวบมากเลยตรงนี้ ตรงนี้เพียบเลย อากาศแบบนี้ เขาสิพาลูกเต้ามาย่างเด้อพี่น้อง เด็กน้อยมารับธรรมชาติ ตรงนี้เยอะมากเลย เก็บม่วนเลยจ้ะ โอ้ เยอะ เก็บไม่ไหว ไม่ไหว พอแล้วจ้ะพี่น้อง พอแล้ว เที่ยงแล้วเว้ย เสียงระฆังดัง อันนี้ต้นสนเขา ระวังเหยียบ โอ้ นี่อวบมากเลย คือว่าพี่น้อง เราเก็บแบบนี้ก็ระวังเหยียบต้นสนเขานะพี่น้อง ก็ระวังย่างเข้ามานะ หาอนาคตเห็ดขึ้นเลย สิว่าจั่งใดนะพี่น้อง อนาคตมีเห็ดขึ้นตรงป่าสน โอ้ย พี่น้องจ๋า บ่อยากสิเว้า แต่ตอนนี้ไม่มี ตอนนี้ไม่มี อนาคตไม่รู้หรอก เก็บวางก่อน มันอวบ อวบคัก ปาด ยิ่งเข้ามายิ่งเจออวบๆ ป๊าด พี่น้อง สิอดใจได้จั่งใด นี่ พุ้นล่ะ อวบคักว่ะ ตรงนี้ก็อวบ เก็บมันเลย เสียงนกจีบกันพี่น้องจ๋า สวยงามมาก น้ำ อากาศก็ดีดี ลมวอยๆ พี่น้อง นี่ เก็บมัน มาอีกรอบนึกว่าจะไม่มี ยังมีหลงเหลืออยู่ แต่อยู่ข้างนอกหน่อยนึง โอ้โห ก็สวยมากเลย นี่ นกร้อง โอ้ย กำ อากาศก็จะมืดจะค่ำ โอ้ยน่ะ ข้อยละปรับโทรศัพท์นำบ่แล้ว อวบคัก โอ้ย หนาม ระวังนิดนึง นี่ สวยมาก ฟังเสียงนกจีบกันพี่น้อง <laughs> ม่วนคัก นี่แหละในป่า ธรรมชาติคัก ทางเด็กน้อยมาปั่นจักรยานพี่น้อง ทางปั่นจักรยาน พุ้นล่ะ สวยมากเลย มีเสี่ยงกับเหยียบต้นไม้เขานำ โอ้ สวยเด้อ งามโพด อดใจบ่ได้ เลย ไม่ได้ อู้ ผักกระเทียมงาม จนตรงนี้ก็ นี่วางก่อน ตั้งขากล้องเสียพี่น้องเอ้ย ตั้งกล้องบ่ได้เลย โอ้ งามมากเลยตรงนี้ เลย ปัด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  ขอขยับตัว เพราะว่าขยับตัวแฮง เสียงมันดังพี่น้อง โอ้ย ตรงนี้สวยมากเลยอะ โอ้ย เยอะมาก ยิ่งเข้าในป่ายิ่งสวยอะ